เสียงปืนดังสนั่นนะครับเพราะว่าชุดลาดตระเวนเฉพาะกิจ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาและหน่วยเฉพาะกิจที่ 3 กองร้อยทหารพรานที่ 2601 จู่โจมเข้าจับกุมชาวกัมพูชา บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับหลังจากที่พบกับกลุ่มคนลักลอบเข้ามาตัดไม้ จึงได้มีการจัดกำลังเข้าไปตรวจสอบครับ ขณะที่เข้าไปจับกุมชาวกัมพูชานะครับกองกำลังคุ้มกันได้ใช้อาวุธปืนอาก้ายิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยครับ ทำให้ร้อยโทศิวเทพบุญล้อมถูกยิงบริเวณด้านหลังได้รับบาดเจ็บ และส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เบื้องต้นสามารถควบคุมชาวกัมพูชาได้1คนนะครับพร้อมกับปืนอาก้าและเลื่อยยนต์ด้วยนะฮะ
จากการสอบปากคำชาวกัมพูชาปฏิเสธเป็นผู้ยิงทหารไทยนะคะโดยอ้างว่ามารับจ้างแบกไม้บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับกองกำลังติดอาวุธใดๆแต่ว่าเบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหาต่อสู้ขัดขวางและพยายามฆ่าเจ้าพนักงานแล้วก็จะต้องดำเนินคดีตามพรบป่าไม้พรบเลื่อยโซ่ยนต์และพรบตรวจคนเข้าเมืองด้วยค่ะ